สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัย หลุดชื่อเตือน2คนดังโดนฟ้องทำคดีแตงโมบิดเบี้ยวก่อนหน้านี้ทนายเดชาทนายของแม่แตงโมภัทรธิดาได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า5คนโดนหมดทั้งลำเว้นเสียแต่ว่าใครยอมพูดความจริงถึงจะรอดทุกคนต้องรับกรรมที่ตัวเองทำไว้รวมไปถึงกุนซือก็ไม่รอดเช่นกันด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้นำเสนอข่าวดังกล่าวผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์บางช่วงบางตอนมีการเปิดเผยว่าอาจจะมีการดำเนินคดีกับอีกหลายๆคนที่ทำให้เรื่องบิดเบี้ยวรวมถึงประเด็น5คนบนเรือถูกพาดพิงเขาอาจจะฟ้องถ้าข้อเท็จจริงออกมาว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คนไปกล่าวว่าเขาน่าจะต้องโดนเท่าที่ทราบได้ยินมาเช่นแอนนาหรือหมอของขวัญฝากเตือนไปเลยแล้วกันเขามีการตั้งทนายจะฟ้องกลับเหมือนไปพูดแล้วข้อมูลไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ